ซึ้งน้ำตาไหล พี่เอเปิดบ้านจัดงานรำลึกแตงโมนิดา เสียชีวิตครบรอบ สอง ปี เวลาเดินเร็วมาก ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ เป็นเวลากว่า สอง ปีแล้วกับการจากไปตลอดกาลของนักแสดงสาวแตงโมนิดาพัชรวีระพงษ์หลังเกิดเหตุพลัดตกแม่น้ำเจ้าพระยา แล้ววันนี้ค่ะ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่เอศุภชัยผู้จัดการและนักปั้นชื่อดัง พี่คนสนิทที่แตงโมรักและเคารพมายาวนาน ก็ได้จัดงานรำลึก สอง ปีแห่งการจากไปโดยเนรมิตบ้านให้กลายเป็นสถานที่ที่อบอุ่น เต็มไปด้วยดอกไม้สีขาวงามตา งานนี้พี่เอได้ลงคลิปเอาไว้ และระบุแคปชั่นว่าคิดถึงตลอดไป สอง ปี ทำให้แฟนๆเข้ามาชื่นชมความเป็นผู้ใหญ่ใจดีของเอศุภชัย ที่ส่งความรักและความคิดถึงอีกมากมายไปยังแตงโมด้วย
ขอวางใจ ให้พระเยซู นำทาง ใจ สุดท้ายแค่ความ ถ้าหากชีวิตเป็นเพียงเพียงแค่ทางเดินเพื่อทดสอบ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ